เด็กๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เด็กๆ อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เรากำลังจะเดินไปที่ Outlet Square นะคะ ออกจากฮอลล์ที่ 6 มาแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ พร้อมยัง
ยัง
น่าจะปิดประมาณ 2 ทุ่มนะคะ Supersports sale up to 90% เลยนะ จริงเฮ้ย มีเสื้อผ้าเด็กด้วย น่าไปดูเสื้อผ้าเด็กจังเลย นี่คอสก็อยู่ติดกันนะ อยู่ในห้องเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นสิ
ให้หนูอยากกินขนม หนูอยากกินขนมหนูอยากกินขนมแต่แม่ให้หมูเด้งกินแต่ผักแม่หนูตูดเหม็นแต่หนูชอบโดนตูดแม่ ผักโภชนา ผักใหม่ๆสดๆกินแล้วหาสุขภาพพอดีชิคกะเตะชิคกะเตะ
New Balance นะคะ เกี่ยวอะไรกับหมูเด้ง <laughs> อ่ะหมูเด้งอีกตัวทำไง หมูเด้งอะกินขนม หมูเด้งอยากกินขนม เฮ้ย bye bye ไปดีกว่า ดูไร้สาระไปหน่อย หมูเด้งนะคะ กำลังบ้าหมูเด้ง fever นะคะ
อยากไปที่รถเราก็ไปกินขนม
Adidas
ให้อร่อย
โอ้โห Outlet Square นะคะ ฝั่งนู้น โอ้เพียบเลย ถ้าเปิดถึงเที่ยงคืนนี่จะแจ่มมากเลยนะ <laughs> สำหรับคนที่เลิกงานมา Under Armour sale 50% แล้ว
ศุกร์ที่แล้วก็หัวแตก
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่งก็จะเข้ามาที่ฟู้ดด้านในนะคะ มีร้านอาหารแล้วก็มีร้านเบเกอรี่ด้วยอุ้ยไม่อยากกินอะไรใช่ไหม นี่ทองการ์เด้นซุปเปอร์มาร์เก็ต โซนแฟชั่น โซน cinema ฟิตเนสก็มี
มีที่ทำให้ผิวมันไม่เลอะ
นี่ อันนี้คือ White Story นะคะ มีซานตาเฟ่อยู่ข้างหลัง ในทางเขาอยู่นู้นสกิล MK สุดแซ่บ หนุนยาวถึงนู้นเลย ข้างบนมี ร้านไอติมมี่เสี่ยวด้วยนะคะ นี่3 ชิ้น 990 นะคะ เออ ถูกดีนะเฮ้ยน่าจะใส่สบายด้วยนะเนี่ย แบบไม่มีโครงด้วยอ่ะ เฮ้ย3 ชิ้น 990 ก็ถูกนะ เบอร์ M มีคาซึยะนี่ร้านแบรนด์นะ อุ้ยมีร้านชานมไข่มุกด้วยปิด2 ทุ่มนะคะ แต่ว่าพนักงานยังรับออเดอร์ตอน2 ทุ่มให้เราอยู่เลย เย่เย่เย่ นี่เขากำลังทาเนยให้เราอยู่เห็นไหม นี่ไง stick ของป้าหนิง ใครอยากกิน Auntie Anne's ยกมือขึ้น ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ฮอทดอกเราไม่ได้สั่ง มีฝาปิดด้วย ว้าว
แม่ อุ้มหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้
ขอบคุณค่ะ
มหน่อย
อารินาวันนี้สนุกไหมคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
อัง
เอาเป็นหมูไปแล้ว